ก็เริ่มต้นก่อนก็คือว่าเรารู้สึกว่าปัญหาฝุ่นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ เออเราอยากอยากหาทางแก้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มองว่ายานยนต์พวกสันดาปพวกเนี้ยมันก็เป็นปัญหาหนึ่งก็เลยมองหารถไฟฟ้าใช้ อันนี้ก็ที่มาเลือก FOMM ในส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในงบด้วย แล้วก็เล็กกระทัดรัด แล้วก็เออไปดูลองหัดขับแล้วเอ้ยมันพอขับได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองซื้อคันที่หนึ่งมาก่อน ลองดูว่าเอ้ยเราปรับจากขับเท้ามาเป็นขับมือเนี่ยมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยเออพอขับซื้อคันแรกไป คันที่หนึ่งอะค่ะ ก็ ลองหัดขับเออขับได้ พอหัดขับได้รู้สึกว่าเอ้ยทุกคนก็อยากจะมาขับ แต่คันนี้ซ้ำๆแบบแย่งกันขับ ก็เลยว่าเอองั้น ก็เลยขายรถอีกคันหนึ่งเพื่อมา ซื้อคันที่สองก็เลยกลายเป็นมีสองคันค่ะ แล้วตอนแรกเราก็กังวลเหมือนกันว่ารถเล็กเนาะขับทางแบบ ทางด่วนเงี้ยเออรถบรรทุกเอยอะไรเอยเราจะไหวไหมอะไรเงี้ยปรากฏเอาเข้าจริงๆอะรถมันไม่ได้โคลงอย่างที่คิด แล้วพอเข้าจริงเนี่ยคือรถมันขับสนุกมันเร่งมันแซงมันเปลี่ยนเลนได้ได้อย่างที่เราคิดเพียงแต่ว่ารถมันไม่ได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นพอเราขับไปสักพักเนี่ยเราก็จะต้องมีสติตลอดเวลาว่าเออเรารถช้านะอยู่ชิดซ้ายหรือว่าเอออยู่เลนที่แบบว่าให้รถเร็วเข้าไปได้ค่ะก็พอปรับโหมดการขับ ปรับสไตล์การขับอะไรเงี้ยค่ะได้ ก็รู้สึก happy นะ ส่วน FOMM เนี่ยค่ะพอยิ่งใช้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายิ่งรักหลงรักมันมากขึ้น คือตอนที่ยังไม่ใช้ก็รู้สึกว่าเออมันก็รถการ์ตูนธรรมดาน่ารักน่ารัก รถเล็กๆอะไรเงี้ย แต่พอใช้เนี่ยมันรู้สึกว่าเออหนึ่งเนาะมันประหยัดเงินในกระเป๋าเราสองมันเออพาเราไปในที่ต่างๆ แล้วก็แบบเวลาไปไหนคนก็แบบว่ายิ้มให้เราอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าเออมันก็ทำให้เรารู้สึกชอบรถมากขึ้น แล้วก็บางทีพอเราไปไหนกับลูกเงี้ยค่ะ เราหาที่จอดได้ง่าย ๆ เราไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยแบบเออไปที่ไหนแล้วจะมีที่จอดไหมอะไรเงี้ย คือขอที่เล็กๆให้เราเงี้ยเราก็มีที่จอดนี่ค่ะ เรื่องจอดเรื่องประหยัด แล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ดูมีปัญหาเลยว่าเอ้ยเรามีสมาชิกเยอะแยะ แล้วเราจะไปไหนไม่ได้ หรือว่าเราไม่ได้มีความกังวลว่า เออเราไปไกลแบตจะหมด เพราะจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆร้อยร้อยกว่าโลที่เขาให้เราเนี่ยมันก็เพียงพอ ก็เลยรู้สึกว่าเออพอใช้แล้ว เราเราชอบที่เราไม่ได้แบบปล่อยไอเสีย เวลาทุกครั้งเราใช้รถทุกวันเนาะเราปล่อยไอเสียทุกวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออทุกครั้งที่เราใช้เราสบายใจ เราประหยัดเงินในกระเป๋า ลูกๆเราก็ไปไหนมาไหนกับเราได้ตลอด ก็เลยรู้สึกว่า เออมันตอบโจทย์แล้วเรารู้สึกว่าเราเราก็รักมันอยากไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรเงี้ยไปกับไปกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ